หน้าหล่อหมูป่ามาแล้วคุณผู้ชมสำหรับกระบะ Smart Cab เกียร์ Auto นะฮะใช้งานขนส่งนะครับผมบรรทุกคนบรรทุกของนะคันนี้จบแน่นอน มีแคลิบอยติดไปให้ด้วยคุณผู้ชม ถ้าใครไม่อยากได้นะ ถอดให้ผมก็ได้ <laughs> นะครับบอกได้เลยว่าสวยจริงนะฮะไฟท้ายเลข 3 แล้วเรียบร้อยนะครับผมออปชั่นฟังก์ชันครบ จอกลางทัชสกรีนมีให้ครบ ใครสนใจนะครับกระบะตัวเตี้ยเน้นใช้งานราคาดีที่สุดนะฮะตามผมไปดูต่อรายละเอียดในคลิปเต็มได้เลย บอกได้เลยว่าครบถ้วนรีวิวละเอียดเหมือนเช่นเคยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมที่สนใจรถยนต์มือ 2 อยู่นะฮะวันนี้มาอยู่ในกันกลับในช่องเซลล์หนวดหวดยับคุณผู้ชมนะฮะช่องนี้นะครับจะนำเอารถกระบะที่สวยนะฮะเน้นใช้งาน ไม่ว่าจะเป็นเกียร์ Auto เกียร์กระปุกเกียร์ธรรมดา ขับ 2 ขับ 4 ขับ 6 ขับ 8 นะฮะมาไว้ที่นี่คุณผู้ชมนะครับถ้าใครสนใจรถกระบะนะครับผมต้องดูช่องนี้บอกได้เลยว่ามีแต่ของดีๆให้คุณผู้ชมแน่นอนนะครับและนี่ก็เป็นอีกหนึ่งคันนะฮะที่น่าสนใจนะฮะกับ Toyota Revo นะครับ 2.4 เป็นตัว Mid คุณผู้ชม เป็นตัว Z Edition นะฮะตัวเตี้ยของเรานั่นเองนะฮะ Smart Cab เกียร์ Auto สีบรอนซ์เงินคุณผู้ชมดูแลรักษาง่ายเป็นรอยค่อนข้างยากนะฮะต้องบอกได้เลยว่าใช้กันทั่วประเทศนะครับเครื่องยนต์ที่เป็นเอกลักษณ์นะฮะทนทานอะไหล่ถูกซ่อมง่ายดูแลดีนะฮะนี่เลยกระบะเกียร์ Auto ผมบอกได้เลยว่าสุดจริงนะครับสำหรับ Revo ไปได้ทุกที่ที่มีทางนะฮะวันนี้เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะฮะโครงสร้างตัวรถคุณภาพตัวรถว่าเป็นอย่างไรบ้างมีตำหนิตรงไหนไหมนะครับผมตามกันไปดูแบบทุกซอกทุกมุมจริงๆนะฮะผมต้องบอกราคาเปิดก่อนเลยคุณผู้ชมราคาดีมากเลยนะคันนี้ 469,000 นะครับกับรถปี 2022 เลขไมล์ใช้งานเพียงแค่ 60,000 โลคุณผู้ชมนะครับใช้น้อยด้วยนะแล้วได้เป็นหน้าใหม่หน้าหมูป่าเรียบร้อยนะครับไฟเป็น bi-beam LED นะฮะปรับสูงต่ำอัตโนมัตินะครับผมแล้วก็เซ็นเซอร์ Daytime Running Light มีให้ครบแล้วนะฮะเขี้ยวหมูป่าหล่อๆคุณผู้ชมนะครับได้เขี้ยวหมูป่าตัวไอ้นี่ด้วยนะฮะกระจังหน้านะครับสีดำ Piano Black นะฮะตัดขอบเป็นโครเมียมสวยๆนะครับโลโก้โตโยต้าสวยๆแบบนี้ทะเบียน3ตัว450คุณผู้ชมนะครับโครเมียมสวยๆแบบนี้คุณผู้ชมนะฮะแล้วก็ไฟนะครับเป็นไฟ bi-beam ทั้งสองข้างนะไม่มีแตกไม่ร้าวสังเกตดูคุณผู้ชมโคมไฟนะฮะไม่มีเหลืองไม่มีออดนะครับผมคันนี้ขาวจั๊วะเลยนะฮะ ฝากระโปรงนะครับผมสวยงามผิวพรรณสันเหลี่ยมครบถ้วนคุณผู้ชมไม่มีรอยบุบไม่มีรอยยิ้มให้เห็นเป็นกวนใจนะครับตัวนี้ก็ฝาเดิมนะครับเสียงบางๆไม่มีโป๊หนาคุณผู้ชมสภาพสวยเลยนะฮะต้องบอกเลยว่าสวยจริงนะครับมาดูรอยต่อตัวรถนะคุณผู้ชมรอยต่อตัวรถแนบสนิทนะฮะชิดเชื้อกันแบบนี้ไม่มีห่างไม่มีอ้าซุ้มล้อโป่งล้อคมๆใหญ่ๆแบบนี้คุณผู้ชมมาพร้อมกับแม็กเดิมนะฮะขอบ 16 นิ้ว ยางขนาด 215/65 R16 คุณผู้ชมเป็นยางดันลอปนะสภาพดอกร่องยางใช้งานได้ดียางปี 24คุณผู้ชมนะครับดิสเบรก ABS นะฮะมีกระจายแรงเบรก EBD ให้ครบแล้วคานคัสซีแข็งๆแบบนี้โช้คอัพช่วงล่างเดิมคุณผู้ชมเน้นบรรทุกนะฮะบอกได้เลยว่า สุดแน่นอนนะครับกับ Revo เครื่องยนต์ 150 แรงม้านะครับ อัตราการบิดอยู่ที่ 400 นิวตันเมตรคุณผู้ชมต้องบอกได้เลยว่าออกตัวดีนะครับ เกียร์ทน เครื่องทนนะฮะอะไหล่ถูกต้อง Revo เลยนะฮะ ติดฟิล์มให้แล้วรอบคันคุณผู้ชมกระจกเดิมโตโยต้านะครับผมต่อภาษีพรบ 69 ให้ครบ กระจกเปิดปรับพับ manual นะฮะ <laughs> ปรับมือคุณผู้ชมนะฮะตัวนี้นะตัว Mid ยังปรับมืออยู่นะครับ แต่ก็ข้อดีคือ ถ้ามีมอไซค์มาเฉี่ยวมาชนเนี่ยคุณผู้ชมปุ๊บกระจกหลุดปั๊บนะฮะ ตัวนี้ถูกมากนะครับ ถูกมากถ้าเทียบกับกระจกไฟฟ้านะฮะถ้าเป็นกระจก manual เนี่ยถูกมากนะครับ แต่ก็สวยเหมือนกันนะ สวยเหมือนกันกับกระจกไฟฟ้าเลยนะฮะเป็นโครเมียมเหมือนกันคุณผู้ชม ไฟนะครับ ไฟเลี้ยวมีให้ครบนะฮะตัวนี้ นะครับ มีโลโก้ Hilux อยู่ด้านข้างมือเปิดโครเมียมนะครับ เป็นตัว Smart Cab คุณผู้ชม จะขนคนก็ดีหรือว่าจะขนของก็ได้นะฮะด้านหลังก็นั่งได้ และที่สำคัญคือปี 22 ขึ้นไปคุณผู้ชมภายในเจ้าตัว Mid ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นเบาะหนังเรียบร้อยนะฮะปีกสันเหลี่ยมตัวเบาะนะครับ ผมก็ไม่มีรบไม่มีรูปไม่มีหลุดนะคุณผู้ชม ตัวนี้ก็ปีกเบาะแน่น ๆ เดินด้าย stitching สีขาวแบบนี้นะครับ ด้านบนก็จะเป็นสีเบจสีครีมคุณผู้ชม ไม่มีรอยจดรอยเจิมนะครับ ผมด้านหลังนั่งกว้างสบาย แล้วก็มีพนักพิงที่เป็นหนังให้ด้วยนะครับ ตัวเบาะเนี่ยนะฮะก็ปรับพับขึ้นลงได้นะครับ ผมตัวนี้ก็เป็นเบาะ manual นะฮะตัว Mid นะ ใช้งานง่ายดูแลดีนะครับ แล้วก็ตัว cab เนี่ยกว้างคุณผู้ชมนะครับ จะขนคนขนของก็ได้ และแผ่นเพจเลเบลนะครับผมมาอยู่ตรงนี้แล้วสำหรับรถปี 2022 ผลิตเดือนสิงหาคุณผู้ชมปี 2022 เห็นไหมตามนิ้วผมเลยนะครับเลขโครงสร้างเลขตัวเครื่องเลขตัวถังนะครับ ตรงกันกับในสำเนาเล่มหมดนะซอกน็อตเสาบีนะครับไม่เคยถอดเคยขันนะครับคุณผู้ชมไม่มีรูดนะฮะสันเหลี่ยมมุมตัวขอบประตูพวกนี้ครบถ้วนสวยงามนะครับผมตัวสปอตเม็ดอาร์คเดิมคุณผู้ชม จากโรงงานนะฮะต้องกลมต้องสวยแบบนี้ไม่บิดไม่เบี้ยวไม่คดไม่งอคุณผู้ชมนะครับ ดูรถนะคุณผู้ชมดูให้ละเอียดนะเสียเงินเป็นแสนๆนะครับผมก็ ดูคลิปผมเนี่ยนะฮะ13 14 นาทีเนี่ยนะฮะคุณผู้ชมเหมือนกับเดินทางมาดูด้วยตัวเองที่บริษัทเพชรยนต์เลยนะครับแต่ว่าถ้าสำหรับใครนะฮะที่สะดวกเดินทางมานะครับกรุงเทพนะร้านผมตั้งอยู่เสรีไทย 68 แยก 1คุณผู้ชมนะครับเดินทางมาดูรถ test drive ได้เลยนะครับนี่ตัวมือเปิดก็จะเป็นโครเมียมแบบนี้ที่วางแขนพักศอกเป็นหนังคุณผู้ชมเดินด้ายสีขาวมาสวยๆนะฮะกระจกปั๊มโตโยต้าทุกบานนะครับ sealer เดิมนะครับผมตัวนี้ซิลิโคนเดิมนะฮะนิ่มๆแบบนี้เลยลำโพงมีให้นะครับด้านหน้า 2 จุดด้านหลัง 2 จุดต้องบอกได้เลยว่าเครื่องเสียงรีโวค่อนข้างดีนะฮะตัว cab นะครับผมนี่ นะฮะหลังคาสวยงามนะครับแล้วคันนี้แถม Carryboy ไปให้ด้วยนะครับผมหรือว่าถ้าพี่ๆคนไหนนะฮะ ไม่ชอบแคลรี่บอยนะครับถอดให้ผมก็ได้นะฮะเดี๋ยวผมเอาไปขายเองคุณผู้ชมนะครับถอดได้นะฮะเดี๋ยวแจ้งลงเล่มให้ด้วยนะฮะตัวนี้นะครับแคลรี่บอยก็จัดมาอย่างดีกันนงกันน้ำกันฝุ่นให้ค่อนข้างครบแล้วนะครับท่านท้ายนะฮะกระบะสวยๆนะครับผมต้องบอกได้เลยว่าสภาพสวยจริงนะครับด้านหลังนะครับเป็นดัมเบรกแบบนี้นะครับผมแม็กเมิกยางนะฮะใช้งานได้ดีคัสซีเดิมแท้ไม่มีสนิมนะครับแหนบตัวนี้นะฮะเป็น3ชิ้นแล้วนะครับช่วงล่างค่อนข้างโอเคเลยคุณผู้ชมนะครับตัวแคลรี่บอยนะฮะก็ยังใช้งานได้ปกติไฟด้านหลังติดครบนะครับผมตัวนี้มือปงมือเปิดนะฮะสวยงามชัดเจนคุณผู้ชมนะครับด้านในกว้างนะครับผมนั่งได้สบายๆคุณผู้ชมดู นะครับพนักพิงเบาะเบอะนะฮะตัวนี้นะครับผนังนะ ไม่มีงอมีคดคุณผู้ชมแล้วก็ตัวนี้น็อตยังไม่เป็นสนิมเลยคุณผู้ชมดู นะครับ น็อตยึดฝาท้ายแคลรี่บอยนะเหมือนแคลรี่บอยยังใหม่อยู่เลยนะ ฮะ รางน้ำนะครับด้านท้ายนะสวยๆตรงๆแบบนี้นะครับผมตัวน็อตยึดน็อตอะไรพวกนี้นะครับเดิมแน่นอนคุณผู้ชมไม่มีรอยขยับสักจุดนะครับผมน็อตเบอร์11นะฮะของ Toyota นะครับเขาจะใช้เบอร์11 CR CL นะครับอยู่ครบถ้วนลูกศรชัดเจนคุณผู้ชมนะครับด้านหลังนะ โอ้โหสวยจริงนะครับคันนี้ นี่สันเหลี่ยมตัวแม็กไลเนอร์ก็ถือว่ายังใช้งานค่อนข้างดีนะครับตัวนี้นะฮะมือเปิดก็จะเป็นโครเมียมนะครับผมตัวนี้โลโก้ Hilux โลโก้รีโวเนี่ยมาครบแล้วเอกลักษณ์คือปี 22 นะครับไฟท้ายจะเป็นเลข 3 LED ลาย Guiding คุณผู้ชมนะครับต้องบอกได้เลยว่าเป็นไฟท้ายที่ ยอดฮิตเลยนะครับปัจจุบันก็ยังเป็นตัวนี้นะฮะแต่ว่าทาโวไม่เป็นละนะครับใครที่อยากได้ไฟท้ายเท่ๆแบบนี้นะครับต้องปี 22 ขึ้นไปตัวนี้เท่านั้นนะฮะกันชนด้านท้ายเป็นโครเมียมนะครับบันไดเหยียบขึ้นมีกันลื่นมาให้เป็นสีดำด้านนะครับด้านล่างนะครับแหนบเดิมเพลาเดิมท่อเดิมยางอะไหล่มีให้ครบไม่เป็นสนิมผุก่อนแน่นอนนะครับคุณผู้ชมนี่ด้านล่างสวยๆแบบนี้นะครับแหมถ้ามีไอตัวจระเข้สไลด์เข้าไปนะผมจะสไลด์เข้าไปดูเลยคุณผู้ชมนะฮะจากหลังไปหน้าเลยนะฮะแต่ตอนนี้ไม่มีอ่ะนะฮะ อ่ะมาดูนะครับด้านข้างตัวรถฝั่งคนขับคุณผู้ชมต้องบอกเลยว่าสวยสติ๊กเกอร์อยู่เดิมครบแน่นอนเป็นตัว Z Edition คุณผู้ชมตัวเตี้ยนะฮะขึ้นลงเข้าออกสบายนะครับไม่ใช่ตัวสูงนะฮะถ้าเป็นตัวสูงนี่ต้องเหยียบบันไดเอานะแต่ตัวเตี้ยไม่ต้องคุณผู้ชมนะครับ สภาพดีเน้นใช้งานขับเดินทางขนส่งนะฮะบอกได้เลยว่าเป็นรถขนเงินขนทองได้เลยคุณผู้ชมนะครับตัวสติ๊กเกอร์เดิมแท้นะครับฝาประตูแผงเดิมหมดนะฮะ สภาพสวยกระจกเดิมแท้ทุกบานผมว่ารับประกัน warranty ให้มีตรวจรถให้คุณผู้ชมนะครับ274จุดรอบคันนะครับสภาพสวยสภาพดีการันตีมีให้เพียบคุณผู้ชมไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมานะครับถ้ามีนะฮะผมรับซื้อคืนเต็มจำนวนนะคุณผู้ชม นะครับแล้วก็แถมเงินให้ด้วยเดี๋ยวผมควักเงินตัวเองจ่ายให้ด้วยนะครับ 2,000 นะฮะ <laughs> ล้อเล่นคุณผู้ชมนะฮะแต่ว่าคืนเงินให้อยู่แล้วถ้าตรวจเจอ แต่รถผม 500 คัน warranty ผมบอกได้เลยว่ามีเพียบไม่เจอแน่นอนนะครับเพราะผมไม่คัดมาอยู่แล้วรถเกรด B เกรด C รองลงไปนะครับผมคัดแต่รถสวยเกรด A เท่านั้นนะครับราคาไม่ได้ถูกกว่าที่อื่นหรอกคุณผู้ชมนะครับไม่ได้แพงกว่าที่อื่นด้วยนะฮะแต่ราคาเหมาะสมกับตัวรถที่สุดมี warranty ดูแลหลังการขายให้ครบคุณผู้ชม เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยบอกได้เลยว่าซื้อรถเพชรยนต์นะไว้ใจได้เลยนะครับคุณได้รถสวยรถดีไปขับแน่นอนนะฮะเดี๋ยวพามาดูนะครับออปชันฟังก์ชันการใช้งานกันบ้างนะครับจะมีอะไรบ้างนะฮะตัวเตี้ยก็ไม่ได้มีอะไรเยอะเลยคุณผู้ชมนะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นกระจกไฟฟ้านะฮะปรับออโต้ฝั่งคนขับนะครับ เซ็นทรัลล็อกนะฮะล็อกรถล็อกกระจกมีมาให้ครบนะครับปรับกระจกจะเป็นจอยสติ๊กแบบนี้นะฮะแต่ว่า ดันขึ้นเลื่อนเข้าเลื่อนออกเนี่ยอาจจะต้องใช้ manual เอานะครับตัวเบาะนะฮะปรับใช้งานได้ 6 ทิศทางคุณผู้ชมเป็นเบาะหนังอย่างดี อันนี้เป็นเบาะเดิมนะปีกสันเหลี่ยมตัวเบาะใช้งานได้ครบถ้วนคุณผู้ชมแป้นเบรกแป้นคันเร่งนะครับ ร่องรอยยังเหลือนะฮะแน่น ๆ แบบนี้นะครับรางน้ำไม่เป็นสนิมคุณผู้ชมรางเลื่อนตัวเบาะนะครับผมตัวนี้ต้องบอกได้เลยว่าสวยคมจริงๆนะครับรถไม่เคยจอดในทะเลนะฮะคุณผู้ชมนะไม่มีสนิมแน่นอนนะครับฝาโปร่งฝาท้ายนะฮะเปิดได้สบายๆนะครับตัวนี้กุญแจเป็นระบบไขเสียบนะครับมีกุญแจสำรองไปให้มี 2 ดอกนะคุณผู้ชมนะฮะเป็นเบ้าแบบไขเสียบนะครับสำหรับตัว Mid เป็นตัวกลางนะถ้าเป็นตัว Entry จะเป็นตัวเริ่มต้นนะครับตัว Entry จะเป็นเบาะผ้าตัว Mid จะเป็นเบาะหนังคุณผู้ชมนะครับตัวนี้พวงมาลัย multifunction นะครับผมเป็นพวงมาลัยที่ ทำมาเรียบร้อยนะครับ อันนี้คือพวงมาลัยเดิมๆนะฮะ นี่คุณผู้ชมนะครับเดี๋ยวขออนุญาตสตาร์ทรถเลยแล้วกันบิดกุญแจเฉยๆนะครับสตาร์ทรถได้เลยนะฮะ อ่ะมาคุณผู้ชม ดูตัวหน้าจอของเขานะครับ ค่อนข้างที่จะล้ำอนาคตไหมนะฮะ ตัวหน้าปัดเรือนไมล์นะครับ จะเป็นหน้าจอสี TFT ตรงกลางนะ แล้วก็เลขไมล์69,206 กิโลคุณผู้ชมนะครับ มาตรวัดเรือนไมล์แบบเข็มเรืองแสง ไฟบอกสถานะเกียร์มีให้ครบนะครับ ตัวนี้ปัดน้ำฝนไล่ฝ้าใช้งานได้ปกตินะครับ จอกลาง touch screen นะฮะ เชื่อมต่อ Android Auto Apple CarPlay ได้นะครับผม แต่ไม่มีกล้องถอยนะ แต่ถ้าใครอยากได้กล้องถอยนะครับ เดี๋ยวผมติดให้คุณผู้ชมนะครับสำหรับตัวกระบะตัวเตี้ยนะ เขาจะไม่มีมาเดิมมาจากโรงงาน แต่เดี๋ยวผมจัดการให้นะครับ มันจะติดตรงมือเปิดด้านท้ายนะฮะ เดี๋ยวผมจะดูให้นะครับ เชื่อมต่อ Android Auto Apple CarPlay ได้ แต่ว่าต้องเสียบสาย USB ตรงนี้นะคุณผู้ชมนะครับ ถึงจะใช้งานได้นะฮะ ตัวบลูทูธนะครับ มีให้ปกติเลย นะ ตัวแอร์เป็นระบบ manual คุณผู้ชม แอร์เย็นเพลงเพราะแน่นอนนะครับ แล้วโตโยต้าบอกได้เลยว่าแอร์เย็นฉ่ำแน่ๆนะฮะ outlet charge มีให้แบบครบนะครับ ที่วางแก้ววางของนะฮะ ครบถ้วนสวยงาม Eco Mode Power Mode นะครับ ตอบโจทย์การใช้งานแน่นอน เกียร์แบบขั้นบันไดมีเกียร์ S เกียร์ต่ำไว้ด้วยคุณผู้ชม เกียร์1เกียร์2เกียร์3เกียร์4เกียร์5เกียร์6ให้กันถึง 6 เกียร์คุณผู้ชมนะครับ ใครที่อยากจะใช้เกียร์ manual ไว้ขึ้นเขาลงห้วยนะ ได้หมดนะครับ เกียร์เข้าง่ายเข้าสบายและซ่อมง่ายด้วยคุณผู้ชม ตัวนี้นะครับผมเบรกมือแบบ manual นะ ที่วางแขนพักศอกจะเป็นหนังด้านในเป็นเก๊ะเก็บของคุณผู้ชมนะครับผม นี่ค่อนข้างใช้งานได้จริงวางแขนสบายเบาะหนังนะครับผมไม่เลอะง่ายดูแลง่ายนะครับผมตัวนี้ก็ข้อดีของเขา นะฮะแล้วก็กล่อง cool box อยู่ครบนะครับผมตัวนี้เอกสารคู่มือการใช้งานอยู่ครบถ้วนนะครับที่บังดงบังแดดมีให้ครบนะครับตัวนี้ใครสนใจนะฮะติดต่อมาได้เลย 469,000 คุณผู้ชมนะครับ 469,000 ฟรีดาวน์ก็จะผ่อน 8-9,000 เนี่ยประมาณนี้นะฮะ rate ประมาณนี้เลยคุณผู้ชมนะครับใครที่สนใจอยู่นะครับกับกระบะตัวเตี้ยนะ ติดต่อหาผมด่วนๆนะครับเดี๋ยวพาไปดูในส่วนของห้องเครื่องนะคุณผู้ชมนะฮะเครื่อง 2.4 นะครับผมดีเซลล้วนนะคันนี้ต้องบอกได้เลยว่าประหยัดน้ำมันนะครับใช้มาเป็นอย่างยาวนานมากนะสำหรับเครื่องตัวนี้ทาโวก็ยังใช้เครื่องตัวนี้อยู่นะคุณผู้ชมนะครับข้อเสียของรีโวนะครับผมคืออะไรรู้ไหม คือฝาโปร่งโคตรหนักเลยคุณผู้ชมนะฮะ ถ้าเป็นผู้หญิงพี่ผู้หญิงเนี่ยนะฮะอาจจะยกลำบากนิดนึงนะครับแต่ถ้าเป็นผู้ชายนี่ก็ต้องใช้2มืออยู่นะครับเมื่อกี้ผมยกมือเดียวแทบตายแทบไม่ได้ถ่ายคลิปให้คุณผู้ชมดูนะเมื่อกี้นะครับก็มาดูตัวห้องเครื่องกันนะฮะฝาเครื่องเนี่ยคุณผู้ชมนะครับไม่เคยถอดนะฮะไม่เคยแกะน็อตใสสะอาดแบบนี้เลยนะครับไม่มีคราบน้ำมันของเหลวหยดเยิ้มนะฮะเครื่องยนต์150แรงม้าแรงบิดอยู่ที่400นิวตันเมตรนะครับผมต้องบอกได้เลยว่าสุดจริงเครื่องไม่ดันควันไม่ไหลแน่นอนคุณผู้ชมสายฟงสายไฟสายยงสายยางนะฮะไม่มีรอยหนูกัดหนูแทะนะครับตัวเบ้าโครงสร้างนะครับผม ปีกนกซ้ายขวาเดิมนะครับกล่องฟิวส์กล่องรีเลย์อยู่ครบถ้วนสวยงามนะครับแบตเตอรี่เดิมแท้ไฟเต็มทุกลูกแน่นอนนะฮะ นี่ปีกนกซ้ายขวาคุณผู้ชมดูไฟเดิมแท้นะครับยี่ห้อไทยโคยโตะนะฮะแล้วก็ตัวน็อตนะครับไม่มีรอยขันนะฮะลูกศรเดิมนะครับตัวนี้คานหม้อน้ำเดิมเลยคุณผู้ชมนะครับไม่มีคดไม่มีงอนะนี่ดูรถดูให้ละเอียดแบบนี้คุณผู้ชมนะครับคอกงคอกองนะฮะ ตัวกรองอากาศเนี่ยเดี๋ยวผมดูแลเป่าให้นะครับผมแล้วก็ถ้ามันเก่าเกินไปผมเปลี่ยนให้เลยนะครับ แล้วก็น็อตยึดฝาโปร่งคุณผู้ชมดูสังเกตให้ดีๆนะครับต้องไม่มีรอยขันรอยถอดฝาโปร่งเนี่ยต้องเป็นโตโยต้าแท้นะครับแผ่นกันความร้อนสวยๆแบบนี้ไม่หย่อนเป็นท้องช้างนะครับผมรูระบายอากาศสปอตเม็ดอาร์คเดิมสติ๊กเกอร์ข้อควรระวังมีครบนะครับยางรองฝาโปร่งครบถ้วนนะฮะตัวนี้เป็นฝาเดิมไม่เคยทำสีคุณผู้ชมนะฮะใครที่สนใจนะครับอยากจะเดินทางมา test drive ทดลองขับนะฮะติดต่อหาผมได้เลยเบอร์โทรด้านล่าง 064-843-6587 นะครับผมเซลล์หนวดเพชรยนต์ยินดีให้บริการนะใครที่ชื่นชอบหากระบะตัวเตี้ยไว้ใช้นะครับผมโทรมาหรือว่า add ไลน์มาด่วนๆเลยคุณผู้ชมนะฮะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วคุณผู้ชมพบเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปหน้าคลิปต่อไปเนี่ยจะเป็นรถรุ่นอะไรยี่ห้ออะไรนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์เป็นแรงใจด้วยนะฮะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ